สวัสดีครับ มื้อนี้ในระหว่างการซ้อมละครครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ครับ ทั้ง สภ.โกสุมพิสัยครับ เพิ่นได้มาดูแลความเรียบร้อยของการซ้อมละคร แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนายดาบครับ ไม่ใช่ โอ้
ไป
เป็นผู้ใด จ้าเฉยบ่เนี่ยครับ หรือว่าไงเนี่ย จ้าเฉยบ่
ผู้ใหญ่นวลตัว
โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ เอาไปหาเพิ่นดู เพิ่นสิว่าจังได๋นำบ่ เออเนี่ย เห็นเลยพี่วัด
แม่นหยังนั่น
โอ้ย แม่นหยังอีก โอ้ จะเขาอีสอยยัง
เอาเจ้าไปเป็นเสีย ฮะ กะถามมันเปียงว่า มาจาก สน.ไหนกะจังสี่กว่าว่าด้วย
โอ้ มาจาก สน.ไหนครับ
ฮะ สน. สน
บ่มีเสียงบ่ครับ มาจั่งใดเนี่ยครับ
มาดูแลความปลอดภัยนี่ล่ะ กับน้องกับนุ่งนี่ล่ะ เพราะต้องเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งตลอดเด้ซุมื้อนี้
คือได้มาสองคนครับนี่
เอ้า ก็ต้องมาสองนายตัวเนาะ สิมาเป็นกำลังใจให้น้องก้อย
ผู้หนึ่งเป็นตำรวจ ผู้หนึ่งเป็นทหาร
ฮะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องก้อยครับ ไอ้สร้าง ไอ้สร้าง ไอ้สร้าง
โอ้ ข่อยว่าเป็นแขกหลอดถืกเจ้าหน้าที่รวบตัวซะเนาะ
เว้ย รวบตัวไอ้สร้าง ไอ้สร้าง ไอ้สร้าง มาเจ้าหน้าที่จะบากันน่ะ กุ๊กกู้ กุ๊กกู้ สร้าง อิหยัง
มาสอยเนี่ย มาสอยเนี่ย มันมาจากไหนอีก
บางผู้อดแอลเดอร์ปุ๊บ อิหยังก่อน เอาไป
โอ้ย ตายนี่สิ
อังเปา สวัสดีเจ้าหน้าที่แม่ สองนายเด้อครับ
เจ้าสี่เจ้าหน้าที่บ่เนี่ย
มาเด็ก
เจ้าสี่เจ้าหน้าที่เห็นบ่เบิ่ง
โอ้ยยังกับปากครับ ในกล้องนี่ครับ อย่าบอกเรื่องอันนั้นนะครับ
จ้างอัน คือยังบ่ได้ขี่ด่าเจ้าหน้าที่เลย คือยังบ่ได้
โอ้ยยังอย่าบอก
ท่าที่คุณคุ้นเคย น้องปลายหัวมันขึ้นเอา
เอ็นคือ
ครับ โอ้ย เปลี่ยนแมสให้เราอยู่ แมสเก่าบาดบ่รู้ให้มึงเนี่ย
โอ้ย แมสเกินเหตุแล้วค่ะ
บ่ได้แท้ยังเราไอ้วิ เชยเนาะ
เบอร์
ยะ ยะ
ครับ
เป็นหยังเจ้าคือบ่เว้าเจ้า
ข่อยสอบออก คอนเทนต์เจ้ามันก็คัก โอ้ย ข่อยสอบบ่ออก ไม่ใช่ข่อยสอบอีหยังนี่แม่
เปิดเพลงแล้วให้ข่อยเต้นจักบาทกันน่ะ ข่อยสิเต้นคู่กันนี่แหม
ไปหาใหญ่เป็นตาย้าน ไปพี่
ลีลาดแม่นลีลาด เอาผู้ใดนี่ น้องจินเหรอ
น้องจินค่ะ
กินได้ปะครับ
กินได้ปะ
กินได้ค่ะ กินได้
ดูว่ากิน
เอาบ่กินบ่
ปิดตัวขมโพดไป เอาบ๊ายบาย
ไปหา ไปเบิ่งหลังบ้านดูเพิ่น ว่าใหญ่เป็นตาย้านมาตัว
เจอกับคมเป็นตาขี้เกียจ
ฮะ เจอกับหยังวะ
คมเป็นตาขี้เกียจ
คมเป็นตาขี้เกียจ เอา
อยากกินน้ำบ่วะ เอานะ ว่าอยากกินน้ำบ่นะ อันนี้
เออ ไปหลังบ้านเลย หลังบ้าน โอ้ เพิ่นต้อนรับขับสู้ดีด้วยหลังบ้าน
เออ น้ำจักคุหนึ่งเด้อ เรากดดันหลาย แต่ว่าเราหน้าเหลียง
เส เขามาบ้านสาวน้อยได้หน้าเหลียงได้ดิ
เออ
โอ้ย พ่อกู
เจ้าว่าขี่มา ข่อยสิเป็นผู้อันถือเสียมะ
บ่ เจ้ายังมาเลย
โอ้ย สุขีก็เอาง่วงหัวม่วนกันดีอยู่
คุยกันไว้อย่างดีดอก แต่ว่าข่อยเบิดคำสอนแล้วข่อยเห็นชุดไหม
ฮะ
โทรมาบอกแต่เมื่อเช้าเนี่ย ข่อยเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้นะ ว่าซั่น จากนั้นวันนี้ครับ เรียบร้อย ถึงเจ้าหน้าที่ล็อกตัวแล้ว ถึงล็อก
ขณะนี้ข้าจับตัวประกันได้แล้ว เว้ย คือว่าซั่น ผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่
โอ้ย เป็นแนวไหนเนอะ ยศหยังดี ซีดี พ่อยาวมาแล้ว พ่อยาวมาแล้ว สวัสดีครับพ่อ แม่นหยังอีก
แม่นหยังอีกบัดนี้
เจ้าหน้าที่ไป
โอ้ สิแก้กันไปไส แก้กันไปไส
สวัสดีเจ้าหน้าที่ก่อนครับ
โอ้ สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ครับ
ครับ บอกจอดด้วยนะครับ
ครับ ครับ เอา เพิ่นนี่เพิ่นหยังเหรอ เพิ่นนี่เพิ่นเป็นหยังเนี่ย
คนครับ
ว่านี่อุ้มไว้นี่แหม
หุ่นครับ ตำรวจครับ
ตำรวจ โอ้
โอ้ย เอา ว่ากันดีครับ โอ้ย
บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น
มาแล้ว จุดมาแล้ว โอ้ย บ่แม่นเก่าหัวมัน
โอ้ย โอ้ย
จักไผสิเอาเสียโลก็ถือไผได้บ่เนี่ย
โอ้ย ไปตัวไอ้น้อยเฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดไปทั่วทีปเนี่ย
เฮ็ดแปลกๆ บ่ มันแปลกเว้ย
แปลกแบบไหนเดี๋ยวนี้
ถ่ายยูทูบเลยเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดไปอยู่แม่นไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เติบเติบเลย เติบเติบเลย แล้วเราง่วงนอนเห็นบ่ มันมีกฎหมายอยู่สบาย แต่ผู้เราหี เอ้า ตื่นอยู่ดิ แต่บ่ค่อยเว้านำเพิ่นดอก บ่ค่อยเว้านำผู้ใด มีแต่ให้ผมนี่ดูแลแทน ไป ไป ไป
โอ้
ถึง พ่อ เชิญ
เรียนไปจักปีแล้วครับนี่ เรียนไปจักปีแล้ว
ทำหน้าที่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งุบได้ปากเลย เดี๋ยว คันมีเมียอันเบะปากจังซี่ เขาไปหยิบตัวปากเอาสิ เบิ่งหนึ่งคือผู้ใหญ่การนี่
บอกผู้ใหญ่การนี่
บอกเบิ่งหนึ่งคือกันดิ หน้าแหล่ๆ คือกัน
บอกผู้ใหญ่การย่องว่ามึงดิ
ว้าย มันขึ้นไม่เห็นบ่ อันเมื่อกี้แม่งดับปั๊บเลย ว้าย ไปเลย
ผู้ใหญ่การเล่นแห้งขึ้น เอาบ่ลงติครับมื้อนี้
อยู่หั่นล่ะพ่อ อยู่หั่นล่ะ
เอามื้อนั้นคือจังดี ดีอยู่ซั่นน่ะ
จะกลายกันได้บ่เนี่ย
นอนอยู่หั่นล่ะซั่น ปะ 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 อาจารย์ เอา ปะ ปะ ไปเซ็นมาพี่ปะ
หลังบ้าน หลังบ้านเลยบ่ โอ้
บ่สิมันมักหลังบ้านบ่
แม่นหยังอีกเถอะเด้ ข่อยเบิดแนวสอเอา ข่อยบ่ไหลแล้ว
ไปแล้วบัดนี้
ช็อกเลย เห็นชุดไหม มาเดียว
ฝนตกมันก็เปียกกะโลกนี่ ขี้ตมเลยตัว
เบิ่งกันดิ
เดี๋ยวนะมาเดียว มีการมีงานก็ต้องไปคุยกับนะ กับเรานะ
บอสครับผม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มึงจักแล้ว
มันไลฟ์สดติ มันเห็นไป
เกียร์ผู้ใดมาเดี๋ยวนี้
ตำรวจ เกียร์ตำรวจ
เกียร์ โอ้ย เอาตำรวจเกียร์ทหาร ตำรวจเกียร์ทหารตัวนี้
โอ้ ถึงขณะเตรียมแมวล่าบอสไอ้หนุ่มเอสถึงตำรวจล็อกตัวไป
เอาแม่เมีย แม่เมีย
เอาเขาขี่ว่าอยู่หรอมั้งคันนี้
เอาแม่เมีย เจ๊เจ๊ไปสร้างมึงเดี๋ยวนี้ ทั้งสองนี่แม่ ยังอีก
เอา
ยังอีก
หาบ่หาซ้ำใดครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่แมวล่า แล้วมื้ออื่นแล้วครับพี่น้อง บัตร 139 บาทครับ
โอ้ย ไปก็บ่เป็นมันนี่แม่
ไอ้นุ่นเมียจะยังดอก
ลูกพี่ ว่างจังเลยเดี๋ยวนี้
พี่บ่
เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยว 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 ตึบตึบ เอาน้ำมากินแน่
บัตร 139 บาทครับ
ไป ไป
ก็คือแมวล่าเก่านี่ครบวงจรเลยพี่น้อง
เออ หัวฟังเนาะ
ครับ
หัวฟัง
โอ้
เดี๋ยว
เอา อันนี้คือตัวอย่างบางช่วงบางตอนครับ หาแท้แน่นอนครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องครับพี่ครับ
เมื่อกี้ได้